ชนะอโลโยนะครับ จากสหราชอาณาจักรมา 11-2 แล้วก็รอบรองชนะเลิศชนะจอร์จี้บาลักซินมานะครับ
เอาละครับ
9-8 ก็รอบแรกนั้นได้บายไปนะครับนี่เป็นยกที่1ครับ4ยกนี้ถือว่าเป็นยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตของสมจิตรจงจอหอเลยทีเดียวนะครับผัดแพ้ผัดชนะมาคนละทีครับมวยซ้ายครับคิวบาเฮอร์นันเดสสมจิตมวยขวาคู่นี้ถ้าใครทำแต้มนำก่อนนี่โอกาสได้เปรียบค่อนข้างจะสูงนะครับ
ครับ เพราะว่าเป็นมวยชิงจังหวะกัน
ครับ
หมัดนี้ไม่ติดนะครับ
ลองยิงหมัดขวาก่อนเลยนะครับซ้ายนี่ไม่ออกด้วยครับสมจิตธรรมดานี่ซ้ายก่อนแล้วค่อยขวาตามนะครับ
ครับ ครับ เป็นมวยคนละกาดกันครับ หมัดหลังนี่สำคัญ เจอมวยซ้ายดูเราได้เปรียบช่วงเล็กน้อยครับสูงกว่าทางเฮอร์นันเดสนี่อยู่ครับสมจิตนี่สูง167ครับขณะที่เฮอร์นันเดสนี่สูง162
ครับ ความมุ่งมั่นนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับสมจิตรจงจอหอในไฟต์นี้ครับปัจจุบันอายุ33แล้วนะครับ
จังหวะนี้ได้แต้มนะครับเป็นจังหวะตบฮุกขวานะครับ โอ้เฮอร์นันเดสนี่เสียหลักล้มลงไปเลยครับ
เฮอร์นันเดสอายุ30ครับแกอ่อนกว่ากันเพียง3หลอกฮุกซ้ายเมื่อสักครู่นี่สวยนะครับ
จังหวะจิ้มนี่ ถากไหมครับ
การชกในวันนี้ว่ากันว่าสมจิตนั้นต้องชกให้เนียนชกให้ละเอียดด้วยนะครับแต่ละแต้มนี่แม่ต้องมองเหม็งจริงๆพยายามพุ่งหมัดขวาเข้าใส่นะครับ
ครับ หมัดนี้นี่
เอาซ้ายเป็นตัวหลอก
ตัดลำตัวได้แล้วครับโอ้โห
ตัดลำตัวสวยเลยครับหมัดนี้
ขวา2แต้มแล้วนะครับ ดึงระยะดีๆครับสมจิต
จังหวะออกขวานี่วืดนะครับเฮอร์นันเดส
สมจิตนี่รอจังหวะที่ทางเฮอร์นันเดสพุ่งเข้ามาครับและสวน
ครับ คู่นี้ใครเดินนี่ถ้าสมจิตเดินนี่ถือว่าเสียเปรียบเหมือนกันนะครับเพราะสมจิตก็ให้สัมภาษณ์
ครับ
2-3 ครั้งด้วยกันนะว่า ถ้าตัวเองโดนแต้มนำก่อนแล้วเป็นฝ่ายเดินนี่อาจจะไปเข้าทางเฮอร์นันเดสได้โอ้โหจิ้มสวยเลยครับหมัดนี้
ใช่ โอ้ตัดลำตัวครับไม่ได้ครับต่ำไปนิดนึง เอาครับแลกกันไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ไม่ได้ไม่เสียครับ
จังหวะก่อนในติดไว้นี่ใช้จังหวะไล่แขนด้วยนะครับสมจิต
ครับ โดนเตือนนิดนึงครับหนีบหมัด
ต้องระวังนะครับ
พอโดนตัดคะแนนนี่เสียหายนะครับ2แต้มเลย
ครับ 2 เท่าเลยนะครับ
จังหวะนี้นี่เขาหลุดมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่มีจังหวะจะทำ นะครับจังหวะนี้ต้องกางแขนไว้นะครับไม่หนีบหมัดนะครับ
กลางนี่ต้องกลางอย่างมีศิลปะด้วยนะครับ
ครับจังหวะนี้น่าได้นะครับแม่
จังหวะ แน่น่าสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับในวันนี้สมจิตนั้นใช้ซ้ายเป็นตัวล่อเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เน้นขวา
ใช้หมัดหลังเลยนะครับหมัดขวาพุ่งเข้าไปเลยครับโอมาพารากอนนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นอยู่ครับเป็นมวยคนละกาดครับหมัดซ้ายนี่ถ้าจะโดนเป้านี่โอกาสจะเป็นแต้มค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันใกล้เป้ามากเกินไปครับต้องหมัดขวานะครับมาข้างหลังนี่เห็นชัด
ครับ ถ้าเอาซ้ายยืดไปนี่ก็จะต้องแลกกับยับขวาของเฮอร์นันเดสด้วยนะครับ
ๆครับ
ต้องชกให้ละเอียดเลยนะครับแหมมีหลอกจังหวะหนึ่งด้วยสวยเลยนะครับจังหวะนี้ทำให้ชะงักไปครับเฮอร์นันเดส
ครับ เนี่ยครับหมัดแรกได้แต้มนะครับหมัดขวาครับสมจิตรู้เลยครับหมัดนี้ต้องเป็นคะแนน
โอ้โห ต้องให้เลยนะครับแต้มนี้สวยครับ
ครับ
หลอกจิ้มลำตัวเลยครับหมัดนี้
นะครับหมัดที่สองคะแนนที่สอง
ลักษณะการชกแบบนี้เหมือนว่าแก้ทางมานะครับเพราะว่า3ไฟท์ของสมจิตที่ผ่านมารอบ16รอบ8แล้วก็รอบรองชนะเลิศนั้นใช้ยับซ้ายให้เป็นประโยชน์แต่วันนี้ครับยิงหมัดหลังเลยนะครับ
ครับ นะฮะ ใช่เขาหมัด
แม่ถ้าไม่ฝึกซ้อมมาดีๆนี่อยู่ๆจะมาออกหมัดหลังนี่ออกยากครับ
ใช่ครับ แต่ว่าหมัดหน้านี่ของสมจิตเองก็ไปประมาทไม่ได้ครับคิวบาทะเลอร์ทะล่ามานี่โดนซ้ายจิ้มก็ง่ายๆครับนะครับนำอยู่2แต้มครับ
ครับ โดนซ้ายก่อนแล้วตามด้วยขวาหลังได้ด้วยนะครับ
รักษาระยะห่างครับสมจิต อยู่ในระยะที่เองได้เปรียบครับ ขยับตัดลำตัวครับได้ 3-0 แล้วครับตอนนี้
โอ้โห สมจิตนี่เริ่มจะมั่นใจเลยนะครับหมัดที่ได้นี่ขวาล้วนๆเลยนะครับแสดงว่าแก้ทางมวยทำการบ้านมาครับวันนี้
เอาละครับ ฮะ ใช่ครับ เอาละครับ ทางคิวบานี่พยายามจะเดินเร็วขึ้นนะครับ
ครับต้องเบียดแล้วนะครับต้องเบียดเข้าสมจิตสมจิตนั้นรอเลยนะครับ
ครับ เอาครับมานี้นี่ไม่เป็นคะแนน
จิ้มขวาซ้ายนี่มีไว้หลอกอย่างเดียวนะครับสมจิตยังไม่ออกยับซ้ายนะครับ
ครับ มีไว้
ลักษณะนี่ถ้าออกยับซ้ายไปอาจจะไปเข้าทางได้นะครับถ้ายืดยับซ้ายเขาสวนซ้ายตรงมาได้
ครับ ซ้ายนี่เอาไว้กันอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ครับ ไว้วัดระยะนะครับขวานี่รอทิ่มขวาตรง
ครับ จังหวะนี้นี่หลุดไปครับ เอาครับเป็นตี 4-0 แล้วตอนนี้โอ้โห
โอ้โหสี่มาเลยครับ ชกง่ายขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้สมจิต
ขวาล้วนๆครับ เอาครับ
ก็ต้อง
ต้องพลิกออกให้ดีครับอย่าไปติดเชือกเพราะเป็นจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับที่เขารออยู่
ครับต้องประคองให้ได้นะครับ
ครับ ครับจังหวะนี้เราไปหนีบหมัดไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องการ ระวังกรรมการจะเตือนนะครับ
กรรมการก็ไม่แยกเหมือนกันนะจังหวะนี้
ครั้งที่สองนะครับ
โอ้โหต้องระวังครับเดินโดนเตือนครั้งที่สองแล้วครับ
4 ปีที่แล้วในรอบก่อนรองชนะเลิศนั้นสมจิตจงพอหอนะครับแพ้ให้กับนักมวยประเทศคิวบามานะครับ
ครับ
โยลิคิสแกมบัวนะครับ
ครับแล้วก็เป็นแกมโบที่ได้เหรียญทองไปในปีนั้นครับเป็นเจ้าของเหรียญทองเมื่อ4
ครับ
ปีก่อนแล้วก็แกมโบตอนนี้ก็เป็น turn pro ชกอาชีพแล้วครับ
ครับสมจิตได้เพียงอันดับที่9เท่านั้นเอง
ครับยัง4-0อยู่ครับ ต้องระวังครับต้องผ่านยกนี้ไปก่อน
ถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่แลกด้วยนะครับสมจิตวันนี้ชกละเอียดครับ
ครับ ดึงสวยครับหมัดนี้ต้องเป็นคะแนนจริงๆครับ
โอ้แต้มนี้ต้องได้เลยนะครับ
โอ้ 5-0แล้วตอนนี้
หลอกยิงหมัดขวา
ครับจังหวะนี้โอ้ต่อยข้างหลังครับคิวบา
ต่อยข้างหลังไม่ได้นะครับกรรมการสั่งเบรกก่อนด้วยครับ
เช็ดนวมครับ ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆ
ก็อย่างว่านะครับคู่นี้ถ้าใครแต้มนำก่อนภายใน2ยกนี่ยก3ยก4ถือว่าชกสบายขึ้นเยอะนะครับ
เอาครับต้องระวังครับระวังครับจังหวะนี้
สมจิตนั้นพยายามดึงจังหวะ
ไปหนีบหมัดนี้โดนตัดคะแนนเอาเลยครับตอนนี้
วันนี้มาผิดคาดผิดฟอร์มเลยนะครับ2ยกของสมจิต
ครับ อ๋อจังหวะนี้ไม่ได้
อย่างว่ามวยเคยแพ้เคยชนะกันมาด้วยนะครับ
ครับ ต้องระวังครับ หมัดขวาโดนซ้ายครับตบซ้ายข้างหน้านี้ได้แต้มครับ
ซ้าย 5 แต้มแรกนี่เป็นหมัดขวานะครับแต้มที่6นั้นมาจากแยบซ้ายกระตุกตบฮุกซ้ายเข้าไปนะครับแต้มชัดเจน
ครับ นะ โอ้โห 6-0ครับตอนนี้โอ้โห
จับจังหวะเราไม่ได้ครับวันนี้
ครับ มั่นใจนะครับตอนนี้สมจิต
สมจิตจงจอหอลักษณะออกอาการมั่นใจเลยครับวันนี้
โอ้โห
มีกรรมนิตนาลีรักนะครับแล้วก็โอมาพารากอนจากคิวบานะครับ
โอมาพารากอนครับ
ก็มาแทนฮวนคอนดาเนีย
บรรยากาศที่ปากช่องนี่เฮกันสนั่นเลยนะครับตอนนี้ผ่านไป 2ยก
ก่อนชกนี่หลายๆคนไม่เชื่อด้วยนะครับว่าโอ้เฮอร์นันเดสจะมาเจอแบบนี้ได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ โอ้โหต่อย 6-0 เลยนะครับ2ยก ตัดลำตัวนะครับเป็นแต้ม
ที่สำคัญท่านผู้ชมครับปกติแล้ว3ไฟท์ที่ผ่านมาของสมจิตนั้นจะได้จาก ยับซ้ายจะเป็น
ครับ
70-80% นะครับแต่วันนี้5แต้มแรกของสมจิตนั้นเป็นหมัดขวาซึ่งเป็นหมัดหลังแล้วก็แต้มที่6นะครับคือฮุกซ้ายนะครับ
ครับ อีก2ยกเท่านั้นครับสมจิตจะคว้าเหรียญทองได้เลยครับ ต้องติดตามต่อนะครับ
ลักษณะการชกในยกนี้เฮอร์นันเดสน่าจะเบียดติดในมากกว่านี้นะครับเพราะว่าจังหวะนั้นเสียเปรียบเราแล้ว
แน่นอนครับเขาต้อง ใช่เขาต้องเดินเร็วขึ้นแล้วเราก็ต้องระวังให้ดีครับอีกจุดหนึ่งที่เราโดนเตือนไปแล้ว2ครั้งเรื่องหนีบหมัด
ครับ ครับ ถ้าโดนตัดนี่2แต้มกลายเป็น6-2ทันทีนะครับสมจิตต้องระวังด้วยแต่เรื่องไล่แขนนั้นนักมวยไทยก็ไม่แพ้ชาติไหนอยู่แล้วนะครับที่สำคัญไล่แขนต้องมีชั้นเชิงด้วยนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับเอาครับจังหวะนี้
ขยับเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับเฮอร์นันเดส
เขาเดินเร็วเลยครับตอนนี้
พยายามจะออกยับขวามาก่อนนะครับ
สมจิตพยายามจะใช้ซ้ายกวนครับเพราะว่าเฮอร์นันเดสนี่ใช้กระแทกขวานะครับ พยายามจะแย็บขวามาแล้วหาจังหวะจิ้มซ้ายครับ โอ้โหเขาไล่มันหนึ่งแล้วครับ เราจังหวะนี้นี่ไม่ถนัดครับ จังหวะนี้เราต้องระวังครับ พี่เลี้ยงโดนเตือน ยังชกคุมจังหวะอยู่ครับสมจิต ย่อตัวต่ำครับ เดินเร็วขึ้นครับ
กาสบายๆเลยนะครับสมจิตในวันนี้พอแต้มนำแล้วก็อย่างว่านะครับจะบีบหัวใจคู่ต่อสู้
ไม่ได้แต้ม
พยายามจะออกขวาหลอกเลยนะครับง้างหลอก
ง้างจะต่อยแล้วหลอก
ทำให้
โอ้หมัดนี้เป็นคะแนนจริงๆครับ
ขึ้นนี้มาเลยครับ
จิ้มขวาเน้นๆ 7-1
เจ็บ แม่ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับวันนี้เตรียมหมัดขวามาถือว่า
ครับ
ชะงัดเลยนะครับเฮอร์นันเดสมั่นใจด้วย
ได้ผล 8หรือเปล่าไม่ขึ้นนะครับ
เฮอร์นันเดสนั้นคิดว่าสมจิตนั้นจะออกมายับซ้ายนะครับผลสุดท้ายแล้วสมจิตมาเล่นหมัดขวาเลย
ซ้ายครับ
ก็เป็นที่เฮอร์นันเดสจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีเองแล้วนะครับ
เอาครับจังหวะนี้เราต้องประคองครับอย่าไปหนีบหมัดครับ
โอ้ โชคน่ารักจริงๆครับสมจิตในวันนี้
ครับ โอ้หมัดนี้นี่ไม่เป็นคะแนน
ลักษณะไม่เต็มหมัดครับเมื่อสักครู่แม่ถลำเลยครับเสียจังหวะครับเฮอร์นันเดส
ครับ footwork ดีมากครับสมจิต
ครับ
จังหวะถอยจังหวะเข้านี่ไม่เสียสมดุลด้วย
ต้องระวังนะครับเป็น 4ยกของสมจิตนะครับที่สำคัญที่สุดในชีวิตการชกมวยของสมจิตเลยนะครับในวันนี้
ใช้ท่อนแขนนะครับ ในชีวิตครับ ต้องรักษาระยะห่างให้ดีครับ
ตัดลำตัวไม่ได้แต้มครับเมื่อสักครู่
ถลำเข้ามาครับ
ลักษณะถลำเลยนะครับเพราะว่า
ครับ พุ่งเข้ามา
เริ่มออกอาการหงุดหงิดเล็กน้อยแล้วล่ะครับ
ชะหงุดหงิดแล้ว เริ่มหงุดหงิดครับ
เมื่อวานนั้นสตอรันโก้ก็ออกอาการหงุดหงิดนะครับคุมอารมณ์ไม่อยู่
ไม่ถึงครับเอาจังหวะนี้ครับคืนได้สวยแต่
ดึงนิดเดียวครับดึงแล้วหลุดเลยครับเมื่อสักครู่
ไม่เป็นคะแนน ครับยกนี้นี่
โอ้โหเหนือความคาดหมายครับในวันนี้ ก่อนชกนี่หลายๆคนรวมสมจิตเองว่ามองว่าสูสีด้วยซ้ำนะครับ8 แล้วครับ
8 ครับโอ้โห มาได้หมัดทิ้งทวนอีกครับ
ครับ
โอ้โห 8-1 สบายๆครับ
สมจิตมองว่าสูสีด้วยนะครับก่อนการชกว่าแพ้ชนะจะไม่ขาดผลสุดท้ายแล้ว 3 ยกนี่
ครับ ใช่ 8-1 นะครับ
ครับ7 แต้มที่ได้นี่มาจากหมัดขวานะครับท่านผู้ชมครับซึ่งถือว่าผิดแผนจริงๆโอ้โหคึกคักเลยครับในวันนี้
ครับ ใช่ครับโอ้โหบรรยากาศที่บ้านนี่ก็ยัง เริ่มเฮฮากันเต็มที่เลยครับที่ปากช่อง ก่อนชกนี่สมจิตก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาค่อนข้างจะ กดดันเหมือนกันไฟนี้เพราะว่าเคยแพ้เคยชนะกันมาคนละครั้งแล้วก็ดูฟอร์มที่ผ่านมามวยคิวบาตัวนี้ก็ต่อยน่ากลัวมาก
ใช่ครับ ครับ
เพราะปกติในสมจิตถ้ามั่นใจเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขามั่นใจแต่ว่าไฟนี้เขาบอกว่าเขายังกักอยู่
ใช่ครับ ยังกักกักอยู่ด้วยนะครับ 4 ปีที่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยสมจิตควรจะได้เหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยนะครับ3
ครับ
ยกก็นำมา2 แต้มนะครับผลสุดท้ายหมดยกที่
ครับ
4กลับมาแพ้ยูโรกิสแกมบัวไป 4-5 แต้มด้วยกันนะครับก็น่าเสียดายในไฟนั้นแทบจะเลิกมวยเลยนะครับก็ยังดีครับครับก็ถือว่าผิดหวังกับตัวเองจริงๆที่ชกไม่ได้ดั่งใจ
ครับ เอาละครับ เสียใจมากนะฮะสำหรับไฟนั้น เอาละครับ อีก 2 นาทีสุดท้ายฮะ
ยกสุดท้ายครับ 2 นาทีครับเหรียญทองนั้นรออยู่ตรงหน้าแล้วครับสำหรับสมจิตจงจอหอหรือว่าทวีชัยวอปรีชานะครับ
ครับใช้ซ้ายเนี่ยแย่ไว้ครับทางเฮอร์นันเดสก็เข้าลำบากนะครับเจอซ้ายของสมจิตเข้าไว้แบบนี้นี่ดักจิ้ม
กลายเป็นมวยชกยากไปเลยครับวันนี้สมจิต
ครับ นะครับไล่แขนครับไม่หนีบมานะครับไล่แขนเอา
ได้ลูกเก๋าได้ประสบการณ์เข้าช่วยเยอะจากจิ้มซ้ายด้วยจิ้มขวาครับ
ดักจิ้มครับ แลกกันครับ ไม่ติดเชือกนะครับแบบนี้ พยายามจะพลิกออกครับนะครับต้องพลิกออกไป
ถอยนี่ไม่ใช่ว่าถอยไม่ทำนะครับถอยรอจังหวะถอยทำด้วยนะครับสมจิต
ครับ
มั่นใจแล้วนี่เริ่มมีลูกหลอกล่อเยอะขึ้นนะครับสมจิตนี่ใช้ขวาหลอก
ครับ ครับ เฮอร์นันเดสเองก็เข้าลำบากนะครับเพราะสมจิตนี่พลิกออกด้านขวามือนี่ทางเฮอร์นันเดสเองเป็นมวยซ้ายนี่จะต่อยลำบาก
ครับ ต่อยไม่ได้แล้วต้องต่อยลมอย่างเดียวเลยนะครับถ้าไปปิ้นออกซ้ายนี่ไม่ได้เลยนะครับต้องวนทางขวาครับ
ครับ เข้าทางเขาครับ ครับอีก1 นาทีเศษเท่านั้นครับสมจิต
พอติดในนี่เรียบร้อยเลยครับ
ครับเนี่ยครับกางแขนครับไม่
ไม่ได้หนีบด้วยนะครับถ้าไปไหนไปด้วยนะครับแบบนี้พยายามดึงแล้วก็ไปด้วย
ครับ ใช่ครับกางแขนแล้วเดินดันเนี่ยแบบนี้
กลับกลายเป็นเฮอร์นันเดสนะครับที่โดนกรรมการเตือนนะครับ ชกละเอียดเลยครับวันนี้สมจิต
เอาละครับไม่ถึงนาทีแล้วครับตอนนี้
สุดยอดจริงๆนะครับสมจิตต้องยอมรับเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> สมจิต โอ้โห เคลียร์ทุกไฟด้วยชนะขาดทุกไฟด้วยครับสมจิตทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ 6-1 12 8-1 แล้วก็7-1 นะครับแล้วไฟนี้ก็8-1
ครับ
อีกแล้ว
ครับหนีบหมัดครั้งที่3แต่ว่ากรรมการยังใจดีอยู่ฮะ
ระวังนะครับอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะถ้าโดนตัด2 แต้มครั้งนี้นี่ ก็ถือว่ายังอยู่ในวิสัยที่ยังระยะห่างยังได้นะครับ 8-3
ครับ ยังเยอะอยู่ครับ ครับเต้นวนแล้วครับ
มั่นใจแล้วเงอแม่หลอกจิ้มขวาเข้าไปอีกครับ
โอ้โหเนี่ยจะพยายามจะเข้าเลยครับ
วันนี้จอห์นโรเบิร์ตแรงจากฝรั่งเศสมานั่งให้คะแนนอยู่ด้วยนะครับ
กรรมการที่เรียกว่าสมาคมมวยไทยนี่ค่อนข้างจะหวั่นๆอยู่
ครับ พูดไปครับ
คว้าง มาคนละหมัดครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเหลืออีก
ก็ประคองแล้วละครับในขณะนี้
23 วินะครับตอนนี้
เป็นไฟที่ถือว่าชก top form ที่สุดเลยนะครับ
ครับ ต้องบอก
สมจิตเองนั้นก่อนชกก็วันๆที่การชกกับแมมมาดอฟนะครับในรอบ16คนแล้วก็รอบชิงชนะเลิศนี่แหละครับ
ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆ
ชนะโอ้โห8-2แต่ไม่เป็นไรครับอีก12 วิ11แล้วครับ
เขาดาวแล้วครับตอนนี้
นับถอยหลังนะครับตอนนี้
ลูกหลอกโชว์เลยครับสมจิต
2 1เรียบร้อยครับคว้าเหรียญทองได้สำเร็จครับสมจิตร จงจอหอครับคว้าเหรียญทองได้ในมวยสากลสมัครเล่นครับในที่
ยอดเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยตอนนี้เป็น2เหรียญทองแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ โอ้โห
คราวนี้ก็เหลือคิวของมนัสบุญจำนงแล้วนะครับโอ้ทำได้จริงๆครับสมราคาคุยเลยนะครับ
ของมนัสครับ โอ้ ใช่ครับต้องเรียกว่า
สมจิตจงจอหอฮานาเดสนี่ผิดหวังเลยนะครับวันนี้
สมจิตจริงๆแล้วไม่ได้โชว์ฟอร์มดีไฟนี้ไฟเดียวครับต้องเรียกว่าดีทั้งทัวร์นาเมนต์
โอ้โห แล้วก็ไฟนี้ต้องบอกเลยว่า
ตั้งแต่นัดแรกครับ
top form จริงๆนะครับโอ้โหสุดยอดครับ
ครับ ปิดฉากค้ากำปั้นได้อย่างสวยหรูสุดๆครับสำหรับสมจิตร จงจอหอ ประสบความสำเร็จฮะ
เรามีครับผมเรามีบรรยากาศที่นครราชสีมารอท่านผู้ชมอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้สวยสดงดงามครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้แก้เกมมาดีแล้วก็เฮอร์นันเดสนั้น
ใช่ครับ
ดันมาชกเข้าทางสมจิตด้วยนะครับ
ครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
สดๆเลยนะครับ
ประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองได้สำเร็จแล้วนะครับในโอลิมปิกเกมครั้งสุดท้ายของเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องอุ๋มนะครับภรรยาคู่ชีวิตของสมจิตกันครับ
เดี๋ยวกลับมาแต่มีแน่นอนค่ะค่ะ
ครับผม